นี่แกว่าอาหารที่เรากินเมื่อกี้เค็มไหม
เค็มฉันว่าเค็ม
มีบางอย่างที่เค็มกว่าอาหารอีกนะ
อะไรวะ
หัวหน้าเราไงแก
เขากระดูกดำเลยแก
แกเห็นไหมเวลาเดินเกลือนี่เดินตามเลยนะโบนัสก็ไม่เคยได้
ใช่ปะ
เฮ้ยพูดอะไรลำเสียวแก
ดูอะไรกันนะนี่ยาดานะเป็นเด็กฝึกงานใหม่ฝากดูเขาด้วยล่ะ
หล่อน มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย หล่อนต้องระวังดีๆเลยนะ หัวหน้าคนเมื่อกี้เค็มมากนิสัยก็ไม่ดีแย่มากเลย
แย่มากแต่ว่า
ฉันไม่อยากจะเมาส์เลยแต่ขอเมาส์หน่อยเถอะ ใช่ไหมแก
ใช่
เหลือคนอะไรก็ไม่รู้เหลือก็เหลือเค็มเค็มเลยไม่เคยขึ้นให้
ยาดา ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อไหนลูก
อันนี้พ่อ
ส่วนนะ ลูก
พ่อ
ลูก
ลูกฉันว่าเรานินทาเขาขนาดนี้เราต้องไปแล้วล่ะแก
ไปขอโทษเขาเนาะ
ไปลาออกสิแก
ไปด้วย
นิสัยแย่มากเลย